สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย WeTV ก็ได้ประกาศ on air มินิซีรีส์เรื่องใหม่ แม่ครัวน้อยแห่งจวนแม่ทัพ ในวันที่ 10 มีนาคมนี้ หรือก็คือในวันนี้นะเป็นตอนแรก โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นการจับคู่กันระหว่างนางเอกสาวสวยเฉินฟางถง และก็พระเอกมาดเข้มอย่างเหยียนจื่อเสียน ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นภาคต่อของซีรีส์เสน่ห์ปลายจวักมัดใจแท่นแม่ทัพ ที่ on air ไปเมื่อปี 2022 นะ แฟนๆซีรีส์จีนที่รอภาคต่ออยู่ ก็ไปรอรับชมกันได้เลยวันนี้บน WeTV ซีรีส์แม่ครัวน้อยแห่งจวนแม่ทัพ หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Culinary Vendetta ก็ดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์ในชื่อเจียงจวินฝูหลาย เล่อเก๋อเสียวฉูเหนียง ก็จะเป็นภาคต่อของ The Little Wife of General หรือในชื่อภาษาไทยว่า เสน่ห์ปลายจวักมัดใจท่านแม่ทัพ แต่ว่าการกลับมาในครั้งนี้ก็มีการเปลี่ยนพระคู่พระคู่นาง ใหม่ทั้งหมด โดยมาเป็นเฉินฟางถงรับบทเป็นซูเฉียนเฉียน เชฟสาวระดับมิชลินสตาร์ที่ทะลุเวลามาในอดีต แล้วก็เหยียนจื่อเสียนมารับบทเป็นชูจุนเหยา แม่ทัพขนยาวสุดหล่อ ส่วนผู้กำกับก็ยังจะเป็นคุณหยางไห่หลิงคนเดิมนะ โดยเขาก็จะมีผลงานเด่นๆ เช่น ภาพยนตร์เรื่องจงขุยตำนานเทพอสูรในปี 2022 ซีรีส์เรื่องเสน่ห์ปลายจวักมัดใจท่านแม่ทัพเมื่อปี 2022 เช่นเดียวกัน แล้วก็ล่าสุดก็คือรักจริงของเจ้าหญิงกำมะลอในปี 2024 เป็นต้น ซีรีส์แม่ครัวน้อยแห่งจวนแม่ทัพก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น 24 ตอนจบ และก็จะเริ่มออกอากาศเป็นตอนแรกในวันนี้บนแพลตฟอร์ม WeTV สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์แม่ครัวน้อยแห่งจวนแม่ทัพ ผมก็ขอปูเรื่องจากภาคแรกก่อนละกันเผื่อใครลืมไปแล้ว โดยเรื่องราวจะกล่าวถึงนางเอกที่เป็นเชฟสาวที่มีฝีมือในยุคปัจจุบัน การันตีด้วยรางวัลระดับมิชลินสตาร์ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเหตุให้เธอย้อนเวลาไปเข้าร่างของซูเฉียนเฉียน รับบทโดยเฉินฟางถง ซึ่งเป็นลูกสาวจากภรรยาน้อยในจวนกัวกง ซูเฉียนเฉียนเธอต้องทำภารกิจต่างๆ ที่ระบบได้รับมอบหมายให้เสร็จสิ้นภายใน 49 วัน ไม่เช่นนั้นดวงจิตก็จะแตกสลาย ต่อมานางเอกก็ถูกบังคับให้แต่งงานกับชูจินเหยา รับบทโดยเหยียนจื่อเสียน แม่ทัพที่ล่ำลือกันว่ามีขนยาวอย่างกับลิงทิศอุดร เนื่องจากผลข้างเคียงของการฝึกวิชายุทธ ซึ่งภารกิจสุดท้ายนี้ก็คือซูเฉียนเฉียนต้องเคลมแม่ทัพผู้นี้ และก็อุ่นเตียงกับเขาให้ได้ ในช่วงแรกนั้นนางเอกก็ตั้งใจทำภารกิจอ่อยพระเอกเพื่อบรรลุเป้าหมายในการกลับคืนสู่โลกอนาคตส่วนท่านแม่ทัพก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานเพราะว่าตัวเองนี่ก็มีนางในดวงใจอยู่แล้วแต่จำเป็นต้องแต่งเพราะขัดราชโองการไม่ได้แต่ว่าเมื่อได้ใช้ชีวิตร่วมกันและพระเอกก็ฝึกวรยุทธ์จนสำเร็จทำให้ขนที่ยาวนั้นหมดไปจากผลข้างเคียงถ้าเผยให้เห็นใบหน้าอันหล่อเหลาทีนี้เป้าหมายของนางเอกก็เลยเปลี่ยนไปแล้วก็ชอบพระเอกอย่างจริงจังแน่นอนว่าภารกิจอุ่นเตียงสำเร็จนางเอกก็ไม่ตายนะและก็ได้อยู่กับพระเอกอย่างมีความสุข แต่ว่าเรื่องราวกลับไม่ได้จบลงเช่นนี้ในซีซั่นที่2คนรักเก่าของแม่ทัพฉู่จินเหยาองค์หญิงหมิงจูได้วางแผนร้ายทำลายครอบครัวของซูเฉียนเฉียนจนยับเยินซ้ำยังแต่งเข้ามาในจวนแม่ทัพอีกด้วยเป็นภรรยาอีกคนของฉู่จินเหยา ซูเฉียนเฉียนและก็องค์หญิงหมิงจูก็เลยเปิดศึกกันในจวนแม่ทัพซูเฉียนเฉียนจะรับมือกับองค์หญิงหมิงจูอย่างไรนางจะชำระแค้นแทนครอบครัวได้หรือไม่ก็ขอเชิญทุกท่านไปติดตามต่อได้ในซีรีส์แม่ครัวน้อยแห่งจวนแม่ทัพ on air เป็นตอนแรกแล้ววันนี้บนแพลตฟอร์ม WeTV โอเคครับวันนี้ผมก็มาแนะนำซีรีส์แม่ครัวน้อยแห่งจวนแม่ทัพหรือ Culinary Vendetta และก็เรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อนท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบอยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ